สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้จะมาทดสอบมีด เหล็กแหนบตีร้อนชุบแข็งด้วยน้ำมันนะครับ เป็นทรงมีดเหน็บใบขัดขาวนะครับ เริ่มแรกนะครับ ผมใช้เล่มที่1นะครับ ทดสอบกับตัว ตาแล้วก็ตัวข้อไผ่นะครับ พอดีว่าเป็นข้อไผ่ที่ผมผ่าครึ่งแล้ว ทิ้งไว้สัก 2-3 วันแล้วนะครับ ก็จะเน้นฟันตรงจุดที่มันเป็นแข็งๆนะครับของ ตัวตาไม้ไผ่เอง คมยังอยู่ดีนะครับ ไม่มีบิ่นแตกหักนะครับ แล้วก็เล่มถัดมานะครับ เล่มที่2ที่ลงขายกัน นะครับ การทดสอบก็เหมือนกันเลยนะครับ ทั้ง2ตัวใบยาว13นิ้วนะครับ ด้ามยาว6นิ้วนะครับ ด้ามเป็นไม้ประดู่ ราคารวมเก็บปลายทางก็เล่มละ370บาท รวมส่งพร้อมเก็บปลายทางนะครับ ไม่มีการบวกเพิ่มในพื้นที่ห่างไกล มีรับประกันตัวใบบิ่นแตกหักใช้งานยังไงแจ้งมาได้นะครับ ตัวที่พร้อมส่งคือตัวในคลิปที่ทดสอบให้ดูกันเลยครับ เป็นเหล็กแหนบนะครับ เป็นแหนบตีมือนะครับ ทดสอบการสับครับ เล่มที่1นะครับ เล่มนี้ จบด้วยการฟันไม้ครับ อันนี้เล่มแรกนะครับ เล่มที่2ผมก็ทำวิธีเดียวกันเลยครับ เน้นการสับ การฟัน เช็คคมว่าคมยังอยู่ดีไหม ที่อยู่ติดต่อตามด้านล่างขอบคุณครับ